ครับวันนี้ก็จะมาติดทัชสกรีนนะครับ โทรศัพท์ vivo วาย เก้า หนึ่ง สี่ นะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ เราก็ต้องมีนี่นะครับแผ่นทำความสะอาด แล้วก็ ฟิล์มกระจกไม่เต็มจอนะครับ เราก็เริ่มจากแกะฟิล์มทำความสะอาดหมายเลขหนึ่งนะครับ แผ่นทำความสะอาดหมายเลขหนึ่ง อาจจะเป็นแผ่นน้ำ นะครับ ก็ ใช้เช็ดทำความสะอาดทั่วไป นะครับ จะเห็นว่าเป็นคราบน้ำ นะครับ นี่ อ่า จะเห็นเป็นคราบน้ำ ก็เช็ดไปเลยครับ ทำความสะอาดทั่วไปให้ทั่ว ครับ ก็เช็ดจนกว่า น้ำมันจะหมดนะครับ นี่เป็นน้ำยาเช็ดกระจกอย่างดี นะครับ เสร็จแล้วก็หาผ้ามาเช็ดออกก่อนนะครับ ค่อยใช้แผ่นหมายเลขสอง นะครับ อ่า ต่อไปแกะแผ่นหมายเลขสองครับ เป็นผ้าแห้ง นะครับ เช็ดทำความสะอาด คราบน้ำยาหมายเลขหนึ่ง นะครับ แกะฟิล์มกระจกออกมา ตรงนี้รองไว้นิดนึง เวลาหมุนมันจะได้ไม่ขูด ก็มองดูด้วยนะครับ เวลาเช็ดว่า น้ำมันแห้งไหมนะครับ แล้วก็ มี ฝุ่นหรือเปล่า ฝุ่นเนี่ยอย่าให้มีแม้แต่ เม็ดเดียวเลยนะครับ เวลาเราติดเราต้องอยู่ในที่ที่อากาศนิ่งๆนะครับ ไม่ค่อยมีลม ไม่ค่อยมีอะไร เพราะฝุ่นมันจะปลิวมาเร็วมาก แล้วเวลาติดนะครับ แกะแล้วติดให้ทันทีนะครับ ไม่งั้นฝุ่นมันจะไปเกาะ ในฟิล์มกระจกของเรานะครับ ใช้ความเร็วนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราดูดีแล้วว่าไม่ค่อยมีฝุ่นแล้วนะครับ ก็แกะฟิล์มกระจก นะครับ ทำเวลานิดนึงนะครับ วางทาบนะครับ มองบน นะขยับเขยื้อนนิดนึงนะครับ ใช้สายตากะนะครับ แล้วก็ติดลงป้าย ใช้ผ้านี้ไล่นะครับ ไล่ฟองอากาศ นี่นะครับ อ่า ก็เสร็จเรียบร้อย โอเค เสร็จแล้วครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็จะมีคลิปดีๆมาให้ ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับ สำหรับช่องกับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ